กลับมาติดตามรับฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์กันต่อครับ รู้ไหมว่ามหาสารคามเคยมีสนามบิน แล้วทำไมถึงเปลี่ยนไป มหาสารคามตั้งอยู่กึ่งกลางของภาคอีสาน เป็นจังหวัดขนาดเล็ก มีพื้นที่เป็นลำดับที่ สิบห้า ของภาคอีสาน จังหวัดมหาสารคามมีการพัฒนาตั้งขึ้นเป็นเมืองมหาสารคาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และประกอบอาชีพด้านกสิกรรม ดำรงชีวิตตามขนบธรรมเนียมจารีตประเพณี ฮีตสิบสอง คองสิบสี่ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีการไปมาหาสู่กัน ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยการตามแบบของคนอีสานทั่วไป เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ในยุคของพระยาสารคามคณาภิบาล หรือทิพย์โรจน์ประดิษฐ์ เจ้าเมืองคนที่เจ็ด ทางราชการเมืองสารคาม จึงได้มีการก่อสร้างสนามบินประจำจังหวัดในมณฑลร้อยเอ็ดขึ้นที่บริเวณหนองข่า ปัจจุบันส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลสุทาเวช โดยทางราชการได้รับความร่วมมือจากประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม และผู้ต้องขังในเรือนจำมหาสารคาม ช่วยกันตัดไม้ ถางวัชพืช ทำความสะอาด และช่วยกันก่อสร้างสนามบินมหาสารคามจนแล้วเสร็จ และยังได้ร่วมบริจาคเงินให้กับทางราชการ เพื่อเป็นกำลังทรัพย์บำรุงกำลังกองทัพอากาศส่วนหนึ่งของการก่อสร้างสนามบิน ซึ่งการบริจาคได้รับการต้อนรับและร่วมมือจากประชาชนในมณฑลร้อยเอ็ด และชาวเมืองมหาสารคามเป็นอย่างดี ดังในคำแถลงการในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต องค์เสนาธิการทหารบก เรื่องแสดงการบินในมณฑลร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ว่า ประชาชนในมณฑลนี้เห็นประโยชน์ของการบิน อันเป็นกำลังของชาติบ้านเมืองอย่างแน่แท้ เมื่อคิดดูว่ามณฑลนี้เป็นมณฑลชั้นนอก มีเพียงสามจังหวัดเท่านั้น ก็ยังได้เงินมากมายอย่างน่าพิศวงเพียงนี้ แสดงให้เห็นประจักษ์ว่า ประชาชนในมณฑลร้อยเอ็ด เต็มไปด้วยความมุ่งหมาย ที่จะช่วยบำรุงกำลังของชาติ ให้เจริญยิ่งขึ้นตามลำดับ ไม่สักแต่กล่าวด้วยวาจาว่ารักชาติ ได้เงินบริจาคทั้งสิ้น ส สองแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ยี่สิบ สตางค์ เมื่อการก่อสร้างสนามบินได้เสร็จเรียบร้อย สมุหเทศาภิบาล มณฑลร้อยเอ็ดได้แจ้งความประสงค์ต่อกระทรวงกลาโหม ขอให้นักบินนำเครื่องบินไปแสดงให้พลเมืองดู เพื่อเป็นการปลุกใจให้เห็นประโยชน์ของการบิน และได้จัดงานเปิดสนามบินมหาสารคามอย่างใหญ่โต มีการเก็บบัตรค่าผ่านประตู ในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นายร้อยเอกหลีสุวรรณานุช นายหัวหน้านักบิน ได้นำเครื่องบินจากสนามบินจังหวัดนครราชสีมา จำนวน ห้า เครื่อง ไปลงที่สนามบินจังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดมหาสารคาม เปิดให้ประชาชนเข้าไปดูตัวเครื่องบิน ประชาชนในจังหวัดมหาสารคาม ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ได้มีผู้คนเข้ามาดูเครื่องบิน และมาเที่ยวงานเปิดสนามบินอย่างไม่ขาดสาย จากนั้นในวันที่ แปด และวันที่ เก้า เมษายน นักบินได้นำเครื่องบินขึ้นแสดงในอากาศ และบินลงรับคนโดยสาร ขึ้นเครื่องบินพาไปในอากาศวิถี การที่ประชาชนในมณฑลร้อยเอ็ด คือร้อยเอ็ด มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ ได้เต็มใจช่วยกันบริจาคทรัพย์ บำรุงกำลังทางอากาศ เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ยี่สิบ สตางค์ และเพื่อให้เป็นเครื่องหมายแสดงถึงคุณงามความดี ความสามัคคีพร้อมเพรียง กระทรวงกลาโหมจึงได้จารึกอักษรไว้ที่เครื่องบินชนิดเบรเก ของกรมอากาศยาน สำหรับใช้ในกิจการไปรษณีย์ และการอื่นๆ เป็นจำนวน เก้า เครื่องว่า มณฑลร้อยเอ็ด หนึ่ง ขีดเก้า นอกจากจะมีเครื่องบินมณฑลประจำมณฑลร้อยเอ็ดทั้ง เก้า ลำแล้ว ยังมีเครื่องบินอีกลำหนึ่ง ที่สำหรับใช้ในกิจการไปรษณีย์ และลำอื่นๆ ลำใหญ่กว่าเครื่องบินธรรมดา มีชื่อว่า ขัตติยนารี จากบันทึกในหนังสืออดีตรำลึก ของคุณแม่บุญมีคำบุตร ที่จัดพิมพ์แจกในงานวันเกิดครบ เจ็ด รอบ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บันทึกไว้ว่า หน้าที่หลักของเครื่องบินก็คือเดินเมอากาศจากกรุงเทพ โคราช ร้อยเอ็ด นครพนม มหาสารคาม อุบลราชธานี และอุดรธานี ข้าพเจ้าเคยเห็นเครื่องบินพยาบาลมาลงที่สนามบิน เป็นสีขาว มีกากบาทสีแดง ลำใหญ่กว่าเครื่องบินธรรมดา ชื่อขัตติยนารี ในว่าบริจาคโดยแม่หญิงขอนแก่น นำโดยคุณหญิงภรรยาผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นคนชักชวนเรี่ยไร ในเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า กรมอากาศยาน ร่วมมือกับกรมไปรษณีย์โทรเลข เปิดสายการเดินอากาศไปรษณีย์สายที่หนึ่ง เป็นการทดลองในเส้นทางจังหวัดนครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี ตามพระราชดำริของเสนาธิการทหารบก โดยเครื่องบินที่ใช้ทำการขนส่งพัสดุทางอากาศ คือเครื่องบินชนิดเบเก โดยเริ่มเที่ยวบินแรกวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา เครื่องบินเครื่องที่หนึ่ง ออกจากนครราชสีมา ไปยังมหาสารคาม และร้อยเอ็ด เครื่องบินแต่ละเครื่องดังกล่าว ได้บินต่อไปยังอุบลราชธานี และนครราชสีมาตามลำดับ ต่อมากรมไปรษณีย์โทรเลขจึงได้ประกาศเปลี่ยนจากการทดลองเป็นการเดินอากาศไปรษณีย์ประจำ จึงมีประกาศในราชกิจจานุเบกษา คำแถลงการของกรมเสนาธิการทหารบก เรื่องสนามบินสำหรับจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดมหาสารคาม แจ้งความณวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า หอจดหมายเหตุแห่งชาติ ราชกิจจานุเบกษา คำแถลงการของกรมเสนาธิการทหารบก เรื่องสนามบินสำหรับจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดมหาสารคาม เล่มที่ สามสิบเก้า หน้า เก้าร้อยสอง ถึง เก้าร้อยสาม วันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า และเริ่มใช้งานการเดินอากาศประจำ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ต่อมาในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก กรมอากาศยานและกรมไปรษณีย์โทรเลข ได้เปิดการเดินอากาศไปรษณีย์ที่สอง ระหว่างจังหวัดนครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุดรธานี และหนองคาย โดยเริ่มเที่ยวบินแรก วันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ในเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จอมพลสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระนครสวรรค์วรพินิต เสด็จมาตรวจราชการที่มณฑลภาคอีสานและมณฑลนครราชสีมา พระองค์ได้ทรงเสด็จเครื่องบินจากจังหวัดนครราชสีมา มาลงที่สนามบินจังหวัดมหาสารคาม ดังในรายงานตรวจราชการมณฑลภาคอีสานและนครราชสีมา ส่วนว่าด้วยการเมืองและการพรรณนาทั่วไปในเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ว่า แทนที่จะไปมัวเดินทางเกวียนอยู่ตั้งสิบวัน ทั้งมีนิยมว่าจะถือเงินทองจำนวนมากไปมา ไปทางเครื่องบิน เป็นที่ปลอดภัยดีกว่าทางเกวียน มีข้อแลกเปลี่ยนประหลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในภาคอีสานนี้ ราษฎรรู้จักเครื่องบินก่อนรถยนต์ เพราะเครื่องบินได้ขึ้นมาแสดงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยหกสิบห้า แล้ว ไม่ช้านัก ก็เดินอากาศไปรษณีย์ แต่รถยนต์เพิ่งได้มีขึ้นมาเป็นครั้งแรก ต่อในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เมื่อพระองค์ได้ทรงเสด็จโดยเครื่องบิน มาลงจอดที่สนามบินมหาสารคามแล้ว เหล่าข้าราชบริพาร ประชาชน ชาวจังหวัดมหาสารคาม ถวายต้อนรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่น แล้วพระองค์ก็ได้เสด็จขึ้นรถยนต์พระที่นั่ง ต่อไปยังจังหวัดร้อยเอ็ด ประชาชนชาวเมืองมหาสารคาม ได้เดินเท้าส่งเสด็จพระองค์ถึงบ้านส่องนางใหญ่ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด มีการสร้างสนามบินมหาสารคามแห่งที่สองขึ้น มหาเสวกโท พระยารณชัยชาญยุทธ สมุหเทศาภิบาลมณฑลร้อยเอ็ด ได้ดำริการสร้างสนามบิน ระหว่างทางสายอากาศไปรษณีย์ เป็นสนามบินสำรองของทางราชการขึ้น กรมการอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย และกรมการอำเภอวาปีปทุม จึงได้พาประชาชนในท้องที่ทั้งสองอำเภอ ตัดทางวัชพืช ทำความสะอาด และก่อสร้างสนามบินขึ้น ที่สนามทางทิศใต้ของบ้านยางศรีสุราษฎร์ ตำบลดงบัง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ปัจจุบันคือบ้านยาง อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม เพื่อใช้เป็นสนามบินสำรองของทางราชการ ดังประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เล่มที่ สี่สิบสอง หน้า สี่ร้อยห้าสิบหก แจ้งความกระทรวงกลาโหมเรื่องสนามบินตำบลดงบัง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ว่าทางกระทรวงกลาโหมได้รับสนามบินดงบัง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เพื่อเป็นสนามบินสำรองของทางราชการ เอาไว้ในราชการเรียบร้อยแล้ว แต่จากเอกสารหลักฐานของทางราชการ จากคำบอกเล่าของคนท้องถิ่น ไม่ปรากฏว่ามีเครื่องบินเดินอากาศไปรษณีย์ได้ไปใช้และลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินแห่งนี้เลย และหลังจากที่สร้างสนามบินสำรองนี้ขึ้นมาในช่วงระยะเวลาที่ไม่นาน กิจการการเดินอากาศไปรษณีย์ของทางราชการก็ได้เลิกกิจการไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นเอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อกรมรถไฟหลวงได้เปิดเดินรถไฟสายจังหวัดนครราชสีมา อุบลราชธานีขึ้น การคมนาคมระหว่างจังหวัดทั้งสองพ้นจากความกันดาร ไปรษณีย์ส่งไปมาได้ทุกวัน กรมอากาศยานและกรมไปรษณีย์โทรเลข จึงได้เลิกการบินไปรษณีย์สายที่หนึ่ง เส้นทางจังหวัดนครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี ตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นต้นมา ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อกรมอากาศยานได้รับคำสั่งจากกระทรวงกลาโหม ให้เลิกกิจการการบินไปรษณีย์ และมอบให้กระทรวงพาณิชย์ และคมนาคมดำเนินการต่อไป ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ จากนั้นเป็นต้นมา สนามบินในมณฑลร้อยเอ็ด รวมถึงของจังหวัดมหาสารคาม ก็ไม่ได้ใช้งานกิจการการบินไปรษณีย์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้ใช้พื้นที่ของสนามบินเก่าก่อตั้งสนามม้าขึ้น โดยมีนายเกตวงกาไสย ขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นเจ้าของสนามม้าแห่งแรก ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ สนามม้าได้ย้ายไปอยู่ที่บริเวณริมถนนมหาสารคาม วาปีปทุม ซึ่งปัจจุบันได้เป็นโกลบอลเฮาส์มหาสารคาม และได้เลิกกิจการไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วิทยาลัยวิชาการศึกษามหาสารคาม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บนพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะขยายการศึกษาชั้นสูงไปสู่ภูมิภาค ทางกองทัพอากาศจึงได้โอนพื้นที่ราชพัสดุสนามบินเก่าทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ ให้เป็นพื้นที่ของวิทยาลัยวิชาการศึกษามหาสารคาม และต่อมาได้รับการยกฐานะขึ้น เป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และได้แยกตัวไปเป็นมหาวิทยาลัยเอกเทศภายใต้ชื่อ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อมาทางคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ใช้พื้นที่สนามเก่า เป็นพื้นที่ก่อสร้างอาคารศูนย์บริการทางแพทย์ ของคณะแพทยศาสตร์ เพื่อให้บริการด้านการรักษาโรค และป้องกันโรค รวมไปถึงบริการทางด้านสาธารณสุข แก่นิสิต และประชาชนทั่วไป รวมทั้งเป็นที่ฝึกฝนประสบการณ์ของนิสิตแพทย์ ของมหาวิทยาลัย ได้เปิดให้บริการทางด้านการแพทย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดโรงพยาบาลสุทธาเวช ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ประทานชื่อว่า โรงพยาบาลสุทธาเวช ซึ่งหมายถึง โรงพยาบาลซึ่งพร้อมด้วยแพทย์อันดีงาม พร้อมกับพระราชทานพระราชานุญาต ให้อัญเชิญอักษรพระนามาภิไธย สอเสือจุด ทอธงจุด ประดับที่ป้ายชื่อโรงพยาบาลอีกด้วย